การที่อยาก
เดี๋ยวผมรายงานอธิบดี เนี่ยไปทอดผ้าป่าอธิบดีทักมา
นะ
ขับไวมากเลย
โอ้โหน้ำมันหมดพี่
เปิดเปิดเปิดอ้อมสี่ทางเลยนะ
แล้วยังปิด
โอ้ ผมจะ
ก็น่าจะรถอยู่ในอรัญ
ผมว่าผมมีเบอร์ท่านอยู่
ที่ ที่ว่าการ
ผมมีเบอร์ท่านอยู่
ไอ้ที่ออฟฟิศ
หัวหน้า ผม
ได้รับได้รับจำนวนอะไร
ที่ทำการเนี่ยครับ รถติดแล้วก็ไปรับที่ทำการ
มันไม่มีแหล่งที่เราจะ
วาง
ยังไงครับ
ออกดีออก
ออกถนน
วิ่งไปเลย
ออกดีออกคนขับก็มารถอีกคันหนึ่งครับ
คันนี้แหละ
แล้ววิ่งวิ่งเท้าเปล่าเนี่ยนะ
ไม่
เดี๋ยวนี้มันทำกันแบบนี้นะส่งรีบกัน ละไปไปที่นู่นแล้วกันพักพักที่นู่น
เอา
เดี๋ยวนะเชิญตามมา
เข้า
ลงแล้วก็ก็ต้องเปิดฝาหมด เห็นจะนิดครับ เห็นเห็นอยู่แต่
ไปทำอะไรเขาไม่ได้ใช่ไหม
ผมเรียกแล้ว
ท่านแกะแกะอ้าอ้าเลยนะ
อ่ะอ่ะ
แกะเปิดอ้าเลย เฮ้ยแกะ อย่าอย่าไป
ก็เรียงดีไง
นู่นนู่นนู่นเจ๊นี้ต้องใส่ได้เยอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ที่ไปรษณีย์ก็แบบนี้เหมือนกัน
ไม่ที่ไปรษณีย์เนี่ย
อ๋อคราวที่แล้วเราตามไง
จากเคอรี่แล้ววนไป วนไปไอ้อะ
ผู้หญิงอ้วนๆเดี๋ยวก่อน
นั่นเหนื่อยไม่ไม่ไม่ไอ้ที่เจ้าประจำแล้วมันวิ่งทุกวันส่งประจำเออ
ออกรถบ่อยอ่ะ
แม่แม่
อ่ะแล้วโฮมอ่ะ
เออ
ในในเก๊ะรถมีอะไร
อีกร้านหนึ่งที่อยู่ข้างในที่มัน
อยู่อยู่แฟนโฮมแฟนโฮมแล้วก็มีบ้านหลังหนึ่งที่
เป็นบุรี ไม่ลบบุรี
ไอ้นั่นมันมันน่าจะ
โอ้เดี๋ยวนี้ไปเล่นที่เนี่ยที่ผักกาดนะ ไปผักกาดอยู่
น้ำผึ้ง เสน่ห์